สวัสดีค่ะ มาฟังไพ่คลายเครียดกันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ที่เมืองไทย สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ที่ต่างประเทศ เอมิลี่ยินดีต้อนรับทุกๆประเทศเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมากนะคะ ดีต่อใจมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อเราและเขาจะได้เล่นผีผ้าห่มด้วยกันไหม มากันสามกองค่ะ มีกองผีเสื้อ กองม้าหมุน แล้วก็กองลิลลี่ แต่ดูเพื่อนๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ หรืออาจไม่ตรงกับใครเลย ขอให้ส่วนที่ดีๆ ส่วนของคำทำนายที่ดีตรงกับเพื่อนๆนะจ๊ะ เลือกได้แล้ว ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เรากับเขาจะได้เล่นผีผ้าห่มกันไหมนะคะ จะมีโอกาสได้เล่นผีผ้าห่มกันไหม มาดูกันเลยจ้า Four of Wands ค่ะ แนวโน้มมาดีนะคะ The Lovers ค่ะ Ten of Cups ค่ะ Page of Cups ค่ะ Five of Wands ค่ะ Moon ค่ะ Five of Cups ค่ะ World ค่ะ Nine of Wands ค่ะ เก้าไม้ค่ะ Knight of Wands ค่ะ ใต้สำรับเป็น Knight of Pentacles ค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อนะคะ คู่นี้เคยมีการเล่นผีผ้าห่มกันมาแล้วนะคะ มีการเล่นผีผ้าห่มกันมาแล้ว เป็นพลังงานของ Knight of Wands แล้วก็ Knight of Pentacles อาจจะเคยเล่นทุกวันนะจ๊ะ พร้อมทุกเมื่อทุกสถานการณ์ พร้อมลุย พร้อมทุกโอกาส รวดเร็วและรุนแรง พร้อมเสมอนะจ๊ะ ไม่มีใครยอมใคร ไพ่ Five of Wands ขึ้นมาบอกว่า ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมกันนะจ๊ะ ฝีมือสูสีจ้ะ เป็นคู่ชกที่ดีนะจ๊ะ เป็นเพื่อนเล่นที่ดี แต่ว่าในบางความสัมพันธ์ อาจมีการแยกกันไป ห่างกันไป ปิดกั้นตัวเอง บล็อกตัวเอง ในขณะที่ปิดกั้นตัวเองนะคะ ก็ยังทำมือทำไม้ค่ะ ทำมือทำไม้แบบว่า ก็มาดีคะ ก็มาดีครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะว่าความรักความรู้สึกที่ดี ยังคงมีอยู่ ยังคงถือถ้วยไว้ทั้งสองมือ ยังคงรอคอย ยังคงอยากจะมาเล่นผีผ้าห่มกันอีกนะจ๊ะ ไพ่ ห้าถ้วยขึ้นมาบอกว่าในเวลาที่แยกกันไป ห่างกันไป รู้สึกเสียใจ รู้สึกคิดถึง รู้สึกเสียดาย เสียดายช่วงเวลาดีๆ ที่ได้ นั่งเล่นด้วยกันนะคะ ที่ได้มีความสุขกัน บางความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่มีคอมเมนต์ commitment commitment นะคะ บางความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ได้มี commitment ชัดเจนแล้ว แต่บางความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจน ยังไม่เปิดเผย อาจจะอยู่ใน ลักษณะของ friend with benefit หรือว่าคนคุยที่ยังไม่มีสถานะก็ได้นะจ๊ะ สำหรับคนที่มี commitment ชัดเจนแล้วห่างกันไป แยกกันไป พลังงานความคิดถึงขึ้นมา เยอะนะคะ มีไพ่ของความคิดถึงขึ้นมาเยอะ อยากจะมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกัน อยากมาใช้เวลาด้วยกัน อยากมาเล่นผีผ้าห่มด้วยกันอีก ที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ต่างชาติได้นะคะ ต่างจังหวัดได้ ต่างอำเภอได้ ไม่จำกัดแค่ในห้องนอนนะจ๊ะ ถ้าถามว่า เรากับเขาจะได้เล่นผีผ้าห่มด้วยกันอีกไหมนะคะ มีแนวโน้มสูงมากนะคะ ว่าจะได้เล่นนะคะ พลังงาน ความมี passion ความรู้สึก อยากจะเล่นต่อ มีนะจ๊ะ มีอยู่นะจ๊ะ ยังมีอยู่เยอะนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ แล้ววันหลังเรามาดูไพ่กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน สวัสดีค่ะแฟนคลับกองม้าหมุน สวัสดีค่ะสาวกกองม้าหมุน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรากับเขาจะมีโอกาสได้เล่นผีผ้าห่มกันไหมนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า Nine of Swords ค่ะ เก้าดาบค่ะ เพื่อนๆอยากเล่นผีผ้าห่มไหมคะ <laughs> Eight of Swords ค่ะ แปดดาบค่ะ Five of Cups ค่ะ ห้าถ้วยค่ะ The Fool ค่ะ Six of Cups ค่ะ หกถ้วยค่ะ Four of Cups ค่ะ สี่ถ้วยค่ะ Two of Wands ค่ะ สองไม้ค่ะ King of Swords ค่ะ อ่า King ดาบค่ะ Ten of Wands ค่ะ Ace of Cups ค่ะ กองนี้มีดาบเยอะมากนะคะ เหมาะแก่การไปรบนะคะ Page of Swords ค่ะ เด็กดาบค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน เป็นรักต่างวัยก็ได้ เป็นคนรักเก่าก็ได้ เพื่อนเก่าก็ได้ เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคู่จากอดีตชาติก็ได้นะคะ มีพลังงาน ความผูกพัน อยู่ใน หน้าไพ่ลักษณะนี้นะคะ มีความผูกพันเก่าๆกันมาก่อน มีความรู้สึกดีๆ อยากจะหยิบยื่นให้เขา อยากจะชวนเขามาเล่นผีผ้าห่มด้วยกัน แต่เขาบอกกับเราว่า ไปเล่นตรงโน้นไป เขายังไม่พร้อม เขามีความไม่พร้อมเกิดขึ้น เขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากเล่นผีผ้าห่มกับเราตอนนี้ อาจเป็นเพราะว่า เขา เคยเล่นกับคนอื่นมาแล้ว แล้วไม่สนุก หรือว่า อาจจะยังเสียใจ มีความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกไม่ดี กับการเล่นผีผ้าห่ม กับคนก่อนๆของเขามาก็เป็นได้นะคะ ตอนนี้เขายังไม่อยากเล่น ไม่พร้อมเลย ไม่พร้อมจะเล่นเลย เขาอาจมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือว่ามีคนในใจของเขาอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา และยังไม่พร้อมที่จะเริ่มใหม่ มีไพ่ Page of Swords ขึ้นมานะคะ ไม่เล่นค่ะ คนนี้ยังไม่เล่นผีผ้าห่มตอนนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้ เขาไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับคุณนะคะ เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณ เขามีความรู้สึก ถ้าตอนนี้เป็นกัลยาณมิตรกันไปก่อน เป็นพี่น้องกันไปก่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อน สนิทกันมากกว่านี้ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้เล่นผีผ้าห่มกันนะคะ ไม่ใช่ผีถ้วยแก้วนะคะ นี่มีถ้วยแก้วขึ้นมา หรือว่าจะชวนกันเล่นผีถ้วยแก้วไปก่อนดีคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก ความอดทนอย่างหนัก ใจเย็นให้พอแล้วรอให้ได้ อาจจะเหนื่อยหน่อย เหนื่อย อาจจะเหนื่อยจนคุณไม่อยากเล่นผีผ้าห่มกับเขาก็เป็นได้นะคะ พลังงานความโสดขึ้นมานะคะ ว่าคุณก็มีความสุขดี ตอนนี้ เป็นคนโสด เปย์ตัวเอง ดูแลตัวเอง ก็มีความสุขดี เวลาที่เรามีความรักแล้วไม่สมหวังเราอาจจะเครียดนะคะ เราอาจจะคิดมากนะคะ ขอให้ช่วงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เครียดอยู่ หรือว่ามีความรักที่ไม่สมหวัง ขอให้เป็นช่วงเวลาของการฟังเพลงให้เพราะขึ้นนะคะ ถ้าถามว่าช่วงนี้เรามีโอกาสที่จะเล่นผีผ้าห่มกับเขาคนนั้นไหม คิดว่าเขายังไม่เล่นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนก็เป็นได้ค่ะ ยังไม่พร้อมจะห่มผ้าห่มนะคะ เดี๋ยวรอโอกาสหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรากับเขามีโอกาสจะได้เล่นผีผ้าห่มด้วยกันไหมนะคะ มาดูกันเลยจ้า Nine of Wands ค่ะ Seven of Pentacles ค่ะ Queen of Swords ค่ะ เพื่อนๆอยากเล่นผีผ้าห่มกับเขาไหมคะ The Moon ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ The Hierophant ค่ะ นักบวชก็มานะคะ นักบุญก็มานะคะ Eight of Pentacles ค่ะ แปดเหรียญ จะได้เล่นกันไหมเนี่ย Strength ค่ะ Page of Cups ค่ะ ใต้ เออ ไม่ใช่ค่ะ Nine of Cups ค่ะ เก้าถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น Devil ค่ะ แต่งตัวมาแล้วนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นคนที่ได้เคยเล่นผีผ้าห่มด้วยกันมาแล้วนะคะ เป็น อ่า เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ เป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าผู้ชายก็ได้ หรือจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะมีความ ควบคุมยาก มีความสิงโตคำรามก็เป็นได้นะคะ เพศใดก็ได้นะจ๊ะ ไม่จำกัดนะจ๊ะ เขาเนี่ย เขากับคุณมี passion ต่อกันสูงมากนะคะ เวลาที่ได้เล่นผีผ้าห่มกันเนี่ย สนุกสนานมากนะคะ บางทีที่ได้เล่นเนี่ย เล่นกันทุกวันค่ะ แทบจะทุกวัน เล่นกันเรื่อยๆ แต่บางทีเขาก็ดูปิดกั้นตัวเอง ดูไม่เล่นละ ไม่อยากเล่นละ ช่วงนี้ไม่ว่าง อะไรก็ตาม หรืออาจจะไปถือศีลอยู่ก็เป็นได้นะคะ มีไพ่ The Hierophant ขึ้นมาบอกว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของศีลธรรมและจรรยาบรรณก็เป็นได้นะจ๊ะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ขึ้นมานะคะ เป็นรูปของผู้หญิงที่ มีมือข่วนที่หลังนะคะ หรือว่าจิกหลังอยู่ อ่า เอมิลี่ก็ไม่เข้าใจนะคะ เอมิลี่พยายามที่จะหาคำตอบของในเรื่องของการจิกหลังข่วนหลังนี้ แต่ว่าเอมิลี่ก็งงนะคะ ไม่สามารถทายได้นะคะ ณ จุดนี้นะคะ งงมากค่ะ เขาและคุณเนี่ย อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มีความคิดถึงการเกิดขึ้น มีความ เหงาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เป็นบางเวลา บางเวลาก็เล่นกันอย่างสนุกสนาน มีความสุข บางเวลาก็ไม่เล่น ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ถามว่ามีโอกาสที่จะได้เล่นผีผ้าห่มกันไหม มีโอกาสที่จะได้เล่นผีผ้าห่มกันอีกไหม คู่นี้เอมิลี่มองว่ามีโอกาสนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังมาดูไพ่กันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเจอกันอีกค่ะ